สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภูกะน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะวันนี้นะครับผมก็กลับบ้านมานะฮะ เอฟ ซี นะครับตอนตอนนี้นะครับ เป็นหน้าเกี่ยวข้าวเนาะนะครับ ผมขี่มาตามทางนี่โอ้ยมองดูสองข้างทางนี่แบบอ่าสีเหลืองอร่ามเลยนะฮะเพราะว่าข้าวก่อนมันสุกแล้วเนาะนะครับ ผมก็รอเกี่ยว
โอ้ย ลงไปพูเอาพู
ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่
อืม
ว่า
เออใจทำกระโดน
เป็นเรื่องเป็นไงฮ้อนปะ
ฮ้อน
ฮ้อนปะโอ้นะฮะก็กลับมาบ้านนะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับผม
ฮ้อนแล้วก็เงียบเข้าไปเอวีอีการเบิด
อ่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เกี่ยวข้าวเนาะนะครับ
เกี่ยวเข้าเบิดจะนอกจากเดี๋ยวล่างมันมาเข้ามาตะแล้วบัดนี้
อ่าเอาเอาใช้เทคโนโลยีใหม่บ่แบบรถรถสี
รถเกลียว
รถเกี่ยวนะนะครับเขาไม่ได้เอารถสีเหมือนเดิมนะเอาคือเอาอยู่มันวะบางบางคนก็เอา
คนกับผู้เขาเกลียวเอาผู้เขาดำเอาเขาเกลียวผู้ว่านเขาก็เอารถไถ
อ๋อ อ่ะนะครับ เพราะว่า
เกลียว
เพื่อความรวดเร็วเนาะนะครับผม
อืม
อ่า
อืม
อืม
ขี่รถไปแล้วก็เวลงบยันลงมาเส้นนี้เขาขี่เส้นนี้เนาะ
อ่าอยู่บ้านเทงนั่นแหละ
เออ
อยู่บ้านเทง
ก็มองมัน
อืม
เวลงมาถึงพ่อใหญ่ฮัดนี่
อ๋อนะ
เวลงมาถึงพ่อใหญ่ฮัดนี่
อืม
เขาสีโลนี่ล่ะเมื่อวานนี่สีนี่รถ
อ่ะ
ต่อลงมาเขาว่าอู้เขานี่ลงมานี่หอดเลยแล้วพวก
หอนให้เพื่อนไปทั้งเรือสั้นเนี่ย
เออนี่ไม่ได้เกี่ยวเข้าโกนมัน
อ่ะ ไปกวนมันอยู่
อืม
อืมเนาะ
ตอนแรกเขาเกี่ยวเนี่ยโกนมัน
หารายได้นะครับทำร้านค้าแล้วก็ต้องไปหาเงินด้วยการขุดมันขายนะแล้วก็เดี๋ยวข้าวอีกนะครับโอ้โห
อืม อืม เกี่ยวข้าว
นะฮะค่อนข้างที่เงียบนะฮะไอซีดูดิ
เย็นบ้านเย็นดู
กลับมาบ้านแล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่อยากออกไปข้างนอกนะเพราะว่าอากาศร้อนมากวันนี้นะครับเห็นผมมาบ้านนะครับเพราะว่าหยุดนะครับผมอ่าอ่าสำหรับวันหยุดเนาะนะครับหลังจากหยุดพฤหัสนะครับก็มาหยุดวันนี้นะครับผมหยุดวันที่สิบเอ็ดเนาะนะครับวันพฤหัสนี้ก็จะเป็นงานแฟร์เนาะนะครับที่จังหวัดอุดรนะครับก็จัดที่ทำงานผมนั่นแหละนะครับก็จะคอยได้ช่วยอ่าก็จะคอยช่วยนะครับในการส่งสินค้านะฮะให้กับทางหน้าร้านเนาะนะครับผม อืม ขอมาอยู่วันนี้นะครับ วันพุธอ่ะงานแฟร์นะครับ จะมีวันที่วันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเนาะนะครับผม ที่ต้องคอย support นะฮะแล้วก็คอยส่งสินค้าให้กับทางหน้าร้านนะครับครับปีเนาะนะครับผมก็วันนั้นนะฮะคนก็จะเยอะแยะนะฮะและการทำงานก็ปกตินะครับ เอฟ ซี เนาะฮะการทำงานของผมก็ปกติเหมือนกันเนาะเหมือนเดิมนะทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นต่างอำเภอนะฮะก็ทำส่งสินค้าเหมือนเดิมเนาะนะครับขอให้มีส่งไขมันโอ้นะครับนะครับก็สีเกี่ยวข้าวเนาะนะครับ ก็ถึงเวลาเกี่ยวแล้วนะ เอฟ ซี ก็พามาดูนะครับนี่กี่ไร่แล้วกี่ไร่แล้วเนี่ยเออจะใกล้แล้วเนี่ยนะฮะ
เขาเขาลงเกียร์นี้แล้วล่ะ
บ่
พอกันเกียร์เพื่อแรก
อ๋อทั้งเบิดน่ะจักไร่
มาไล่นี่ละ
สิบกว่าไร่ครับหมื่นสองหมื่นหนึ่งนั่นปะ
นะ
หมื่นหนึ่ง
เพื่อนี่นะ
เออ
เขา
เขาคิดเป็นแปลงปะ
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อไปนู่นนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็ไร่เดียวนะครับ
โอ้พูดมาเขาเป็น
ว่า เขา
เขาไม่ได้ตาย
อ๋อ
พูดมาเราไม่ได้ไปลายนะพูดมันนี่นะในการในการกิโล
บอกอ๋อเขาคิดมาเลยไอ้รถ
ซื้อ
ไอ้
กิโลละแปดบาทสามสิบตังค์
อ๋อครับเขาเขาคิดอ่ารถรถเที่ยวเขาเนี่ยเขาคิดเป็นไร่มันบ่นาเจ้าได้สิบไร่กับหมื่นหนึ่งมันบ่อ๋อประมาณนั้นนะฮะ เอฟ ซี ก็คิดตามไร่นะนะครับ มีสิบแล้วก็คิดว่าหมื่นหนึ่งไม่มีเจ็ดไร่นี่ก็เจ็ดพันนะครับผมนี่นะฮะก็ทุกวันนี้เนาะเขาก็จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับแต่ก่อนก็เป็นเกี่ยวข้าวนะครับนี่นะฮะในด้านนี้ก็กินข้าวเสร็จ
รถไม่ได้ไปเที่ยงเธอแล้ว
ว่า
ฮะ
ผมแม่มานำอยู่วะ
ไม่ได้เอามาแล้วเอ๊ะแต่เขาเอ็นงานอยู่
ไปหาเอาเจ้าคนด้วยตัวไทยไม่วิชาน่ะ
หากันเลยอ
นายมันีหากันพอแล้วอันนั้นน่ะ
อันนี้พอแล้ว
สับนี่เนาะ
คันมีเป็นแต่พ่อมาเฮา
สาวลาวสาวไต้เพิ่งผ่านมาเลย
ก็มีเป็นแต่พ่อเฮาหลอกขอสีเฮ้ยอีจังไหนนะ
พอแล้วพอแล้ว